นานเฉยเลย
เมื่อสักพักใหญ่ๆประมาณเกือบสามสิบนาที จุดบริเวณนี้ งูเหลือมได้มารัดแมวหนึ่งตัว ตอนนี้ได้ประสานงานไปทางกู้ภัยแล้วครับ
เห็นหางเปล่าเห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหหัวหัวหัวอยู่ตรงโอ้โหตัวใหญ่ดิใหญ่ไม่ใช่น้อยเลยดิ
โอ้หัวอยู่ไหนครับ
ตัวใหญ่ฮะไม่ใช่หัวสิตัว
ยังไม่ยังไม่เห็นหัวใช่ปะ
ยังฮะเดี๋ยวผมจะดึงอคติออกให้นะ หัวตรงนี้ หัวหัวหัวเรียกหัวไปงอน โอ้โอเค โอเค เอาเลยถุงถุงเนี้ยลูก ไม่ใช่เล็กๆเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่ ตัวนี้แหละ
พี่พี่พี่ขอถุงมือโอเค อะไรนะ ขอถุงมือบ้างดิ
ถุงถุงถุงนี่ไง
ถุงมือถุงมือ
ถุงนี้ได้ไหมอ๋อถุงมือถุงมือ โอ้ตัวนี้แหละที่ป้าแป๋วเห็นนะตัวนี้แหละใช่ใช่ตัวนี้แหละ
เออเออใช่
ตัวนี้แหละ ใหญ่มาก ก็แป๋วบอกว่า เราเนี่ยท่อเนี่ยเนี่ยแกเห็นที่นั่นน่ะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
ดูไม่ตรง
เคยรถคันนี้เคยไปซื้อของที่บ้านหรอกเหรอ โอ้
โหยังยาวเลยนะ
ยาว หกศอกได้ไม่ใช่ผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หก โอ้โหใหญ่ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถุงนะลูก เอาถุงเนี่ย เอาถุงขาวเลยเอาไปเลย
คือให้อยู่นะพี่
หางมันขาดนานแล้วมั้งเนี่ยรอยหางขาดนานแล้วอ่ะ
เออไอเป็นไอ้ด้วนไปเลย
เดี๋ยวปอมัดฮะ ปอมีไหมเดี๋ยวนุ่งป่ะ เฮ้ยเกงไม่ขาดนะ ไหนให้เขาให้เขามัดให้มัด
จากไม้ที่มีนะ
ให้เขามัด
มือไงนะ
พอใส่อยู่แล้วเนาะ
ก็
โอ้ ก็บอกมันใหญ่ สมเด็จสถาน
ต้องคล้องด้วยครับ
ศักดิ์สิทธิ์นะทำมาเล่นไปนะ บางคนเอาไปฆ่ากินนะโหไม่ได้เลยนะทำกินไม่ขึ้นเลย ขอบใจมากกันเหรอ
เลือดเต็มหูเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวใส่ยาก่อน
อย่างน้อยก็สักร้อยบอกผมมันก็ติดใจมันมันไม่เรียกร้องอะไรไปอยู่แล้ว
ทำงานไม่ได้เงินไม่มี